ซอยนี้คือมีแต่ดีๆ สูงขาวยาวใหญ่ก็ต้องซอยนี้
นี่จะมาถ่ายรูปอะไรฉัน
คุณเลยทะเลนกวนตีนทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ร้านนี้หมดเลยนะ EP นี้ผมจะพาทุกคนมากินอาหารไทยที่อัมสเตอร์ดัมนะครับอันนี้เป็นกะเพราเนื้อนะซอย
Go Frame ไปกับเฟรม ท่องเที่ยวรอบโลกทุกวันไม่ว่าจะใกล้ไกลเราไปด้วยกันทุกทางทุกฝัน
เนื้อสับๆอันนี้เป็น กะเพราไก่นะครับกะเพราเนื้ออุ้ยกะเพราคือใส่
นั่งชิวในบาหลีทานข้าวที่มุมเบอร์ลิน วิ่งเล่นในสวนที่ลอนดอน โลกนี้มีเราให้ค้นหา จากเมืองไทยไปโตเกียว เดินเล่นในปารีส
EP นี้ผมจะพาทุกคนมากินอาหารไทยที่อัมสเตอร์ดัมนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Royal Thai นะ บอกว่าอยากจะบอกว่าซอยนี้คือดีมาก คือแบบ <laughs> มีแต่ดีๆซอยนี้คือมีแต่ดีๆ คือแบบใครที่ชอบสูงขาวยาวใหญ่ก็ต้องซอยนี้เลย แต่ว่าต้องระวังหน่อย ต้องเอาหรอผมไม่ได้ยินแต่พูด แต่ว่าทุกคนต้องระมัดระวังเรื่องของร่างกายนะครับ เพราะว่า ร่างกายเนี่ยจะแบบคนขับจักรยานเร็วมาก
ยังไม่ต้องออเดอร์เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็นไม่อร่อย
นี่คือพี่เจ้าของร้าน
เดี๋ยวไอ้น้อง
<laughs> เอา
บรรยากาศอะไรมันหนาวอาหารมันลมพัดเนี่ยจริงๆนะ
อ่า
ใครบอกให้เธอกินเหล้า
<laughs>
ไม่ใช่อะไรหรอกอาหารแป๊บเดียวเย็นไม่อร่อยจริงๆนะ ป้าอยู่ที่นี่มานานแล้วนี่จะมาถ่ายรูปอะไรฉัน
คุณพี่ชื่ออะไรครับ คุณพี่ชื่อคุณพี่ คือไม่ให้ถ่ายละคือเขาไม่ให้ถ่ายนะคุณแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวรอก่อนร้านนี้เลยนะ ร้านนี้เลยทะเลนกวนตีนทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ร้านนี้หมดเลยนะใครที่มาก็ต้องไม่ต้องซีเรียสมากๆนะครับ ปล่อยจอยเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองเสรีและอิสระเนาะ Royal Thai เดี๋ยวพาไปดูเมนูอาหารนะครับ
ไอ้โต๊ะ
ตอนนี้ก็เลือกเมนูก่อนเนาะทุกคน
เดี๋ยวพอได้โต๊ะแล้วเดี๋ยวจะมากระชากผมเข้ามา
รอดูเลยจะกระชากท่าไหนในกระดานกระชากหัวเข้าร้าน
ไทยอะไรไทยอะไร
Thai people
ไม่ไทย Royal Thai Restaurant อาหารไทยอยู่นี่
ปอเปียะหนึ่ง <laughs> ปอเปียะหนึ่งพูดเล่น ห่อหมกปลาช่อน
กะเพราไหม เอาเหรอ กะเพราไข่ดาว
ขอให้ว่าเร็วๆเมนู พี่จะกินอะไร
กะเพราหมูกะเพราไก่กะเพรากุ้ง
กะเพราหมูกะเพราไก่กะเพรากุ้งพี่ล่ะ
กะเพรารวมไข่ดาว
กะเพรารวมไข่ดาว พี่เอาอะไร
เอาลาบหมู
ราบหมู พี่เอาอะไร
ข้าวเปล่าสองจาน
ข้าวเปล่าสองจาน
ปลา
ของผมเอาเป็นข้าวผัดกุ้ง หมูกรอบไข่ดาวหมูสับ
Go Frame ไปกับเฟรม ท่องเที่ยวรอบโลกทุกวัน ไม่ว่าจะใกล้ไกลเราไปด้วยกันทุกทางทุกฝัน มันอยู่ในบาหลีทานข้าวที่มุมเบอร์ลิน วิ่งเล่นในสวนที่ลอนดอน โลกนี้มีเราให้ค้นหาจากเมืองไทยไปโตเกียว
มันก็อันเดียวกันครับพี่
เดินเล่นในปารีสชมพระอาทิตย์ตกที่ซานฟรานโลกนี้กว้างใหญ่ไม่มีวันเบื่อ
อืม สวัสดีค่ะ
Go Frame ไปกับเฟรม
เอ ตอนนี้เราก็ได้เข้าห้อง ร้านเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่งนะครับ โอเคเรานั่งนี่นะครับ บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้เลยนะครับ บรรยากาศร้าน ตกแต่งได้อบอุ่นนะ
เย็น
คุณพี่เจ้าของร้านคือแบบต้อนรับดีมาก แล้วก็พูดดีมากเลย
สวยด้วย
แถมหน้าตาดีแถมสวยด้วยสวยด้วย
อะไรซวยด้วยเหรอ จังหวัดอะไรเนี่ย
ที่รองจานคือเก๋มาก แบบให้รู้เลยว่าแผนที่ประเทศไทย
หน้าเหรอ
ยังไงขนาดนี้
เอาตุ๊กตาอะไรมาเนี่ยจะให้ป้าไง
มันเป็นตุ๊กตานำโชค
เออเอาตุ๊กตามาจากเมืองไทย
นี้เราเข้ามาที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูลาบหมูกะเพราเนื้อกะเพราไก่ แล้วก็ พะแนงเนื้อนะครับ แล้วก็ผมสั่งเป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ แล้วก็มีปอเปี๊ยะด้วย แล้วก็จะมาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวชน
เจ็บไหม เจ็บเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าเข้ากล้อง
เออ
ไอ้ที่เราสั่งเนี่ยมันมีข้าวด้วยไหมหรือว่าเป็นกับ
มี
ม
อันีนี้พี่สั่งนะจะมีข้าวด้วยแต่ว่าถ้ามีเดี๋ยวค่อยแอดเพิ่มก็ได้
ทำไมทำไมพี่สวยจังเลยอ่ะงง
ไม่เรามันก็หน้าตาดีแล้วก็แบบมันก็เข้ากล้องมันก็แบบไอ้นั่นอยู่แล้วทางนี้
อ๋อ เออก็เก๋เนาะ
อันนี้เป็นพี่อีกช่องหนึ่งอันนี้เป็นช่องกินกับจอยอันนี้ก็
กินกับจอย
แล้วก็
ดากับเตียว
พี่กับพี่เตียว อันนี้อะไร พี่อ้น พี่อ้นชอบอะไรนะที่เราตั้งนะที่เราตั้งนะพี่อ้นอะไรนะ
ช่องอะไรวะ
ซอย17
อยู่กับอ้วน
ซอย17
อ้วนซอย 17
ซอย อ้นซอย17
มากับโป
มากับโบ แล้วก็ไปกับเฟรมอันนี้ก็คือ
ศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
คิดถึง
แนว
ช่องคิดถึง
ช่องคิดถึง อ๋อไม่ใช่ช่องไกลบ้านไกลช่องแล้ว
ช่องคิดถึง
โอเค <laughs> ช่องคิดถึงเมลเบิร์นจัง
คิดถึงกัน
Thank you
เอา What about
You have Wi-Fi pass.
Wi-Fi?
Wi-Fi you have to scan here over there. อ๋อ
อันนี้นะทุกคนเป็นน้ำส้มแท้ที่คั้นมาจากลูกเลยคือแบบกินแล้วแบบเปรี้ยว
นี่เข้าได้เลย ไม่สามารถเข้าได้
เท่ ว้าว เป็นข้าวมื้อแรกนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้กินประมาณ7 วันแล้ว โอเค อันนี้เป็นกะเพราเนื้อนะของพี่จอย เนื้อฉ่ำๆอันนี้เป็น กะเพราไก่แล้วก็กะเพราเนื้ออุ้ยตักข้าวคือใส่เยอะมาก ใช่ครับกะเพราไก่นะครับ แล้วก็อันนี้กะเพราเนื้อ
เอาอีกนิดนึง
พะแนง
อุ้ยเมนูพะแนงเนื้อ
กินมาก
ข้าวผัดกุ้ง
เขาเรียกที่รักรีบครับ ฉันเพิ่งย้อมผมเมื่อวานนี้
ข้าวผัดกุ้ง
ลาบหมู
นะ โอเคมาอร่อยเด้อ
ทุกคนค่ะ เรามากินผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราไก่ แล้วก็ ข้าวผัดนะคะ แล้วก็พะแนงที่ ร้านอาหารไทยที่ไหนอัมสเตอร์ดัมหนึ่ง
ข้าวผัดคือดีมาก คือแบบว่าน่ากินมากเลยทุกคน ชิมข้าวผัดก่อน
ติ้งเหรอ
น่าอีทมากเดี๋ยวผมขอชิมข้าวผัดก่อน
อร่อยมากเลย
เอา เราคือหยุดจานลงไป
อ้าวเราเลยนะ
ไม่เอาข้าว
เอาข้าว ช้อนช้อน
ข้าวครับ
ข้าวหนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ข้าวใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าง
จาน
เข้าใจ
จานเอาคืน
ปากฉันรู้แล้วว่าจะเอาจานหนึ่งหนึ่งใบ
โอเค
ป้าถามว่าจะเอาข้าวไหม
เอาข้าวครับ
ผมไม่เอา
หนูไม่เอาเนี่ย
ผมเอา
เฮ้ยตบพี่กิ้งเลยเมื่อกี้เอาจานมาให้
เอาก็ ไม่ตัก
เดิน
พวกเธอว่าท่านจะได้กลับอัมสเตอร์ดัมฉันจะได้กลับไทยไหมถ้าตีกับแม่ค้าก่อน ไม่รู้ว่าท่านจะได้กลับไหม
คุยกับใคร ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ ยูทูบเบอร์ อันนี้คือลาบหมูทุกคน โอ้โห
โคนลาบหมู ลาบหมูที่อัมสเตอร์ดัมมันดีมันฉ่ำมากทุกคนเชื่อหัวกัน
น่ากลัวมาก
มันปอบลงอ่ะ
ชิมดิ
ลาบหมูคือแบบ โอเค น่ารักมากทุกคนอ่ะ ลมแรงมาก อ่ะทุกคนครับตอนนี้เราทานเสร็จแล้วถือว่าโอเคมากเลยนะครับร้านนี้ Royal Thai รสชาติอาหารดีนะครับทุกคนบรรยากาศก็ดีแล้วก็ อะไรอะบรรยากาศดีรสชาติอร่อยแล้วก็ บริการดีด้วยเนาะพี่เนาะคือป้าแบบ nice คือแบบน่ารักมากๆถือว่าโอเคใครที่อยากมากินอาหารไทยในอัมสเตอร์ดัมนะครับก็สามารถมาที่ร้านนี้ได้เลย Royal Thailand นะครับ